สวัสดีกันด้วยนะผม วันนี้เรา อยู่ Stockholm กำลังจะกลับไปส่งของอีกที่สุดท้าย จากนั้นก็ไปเอาพ่วงแล้วกลับบ้าน ที่ส่งของตรงนี้มันจะแคบนิดนึงมันอยู่ในถิ่นอพาร์ตเมนต์นะ ตอนนี้กำลังจะออกไปเอา โอ้ไม่มีคลิปลงตั้งนานเลยจน YouTube มันถอนไอเนี่ยถอนไอ้ที่จ่ายตังค์อะเพราะไม่ได้ลงนานแต่ผมก็ไม่ซีเรียสเลยนะเพราะว่าไม่ได้หวังที่จะเอาตังค์อยู่แล้ว ทำเพื่อสนุกสนุก ที่ไม่สาเหตุที่ไม่ได้เอาลงนานก็เพราะว่าไม่มีคอนเทนต์นะวิ่ง Stockholm แทบทุกอาทิตย์อะคือมันซ้ำๆซ้อนๆเหมือนเดิมทุกอันอะ ก็เลยไม่ค่อยมีอะไรเอาลง เดี๋ยวยังไงก็ไม่มีคลิปลงแล้วก็วันนี้ขอซบๆแล้วกัน แต่เห็นว่าตอนนี้ก็กำลังออก จากเนี่ย ที่ อพาร์ตเมนต์ แคบมาก ดีนะไม่ได้เอาพ่วงมา เอาแต่รถมาครับ อืม แล้วมันทำที่ดักความเร็วไว้แบบติดติดกันอะ ตอนนั้นมันทำทางขึ้นใช่ไหม ขึ้นเนินอะ ดีนะหิมะไม่ตกหรือมันไม่ลื่นไม่งั้นขึ้นไม่ได้อะทั้งที่ดักความเร็วทั้งลื่นอะคือมันไม่เข้ากันอะ ตรงลงไปเลยดีไหม <laughs> ตรงไม่ได้เลยตรงข้างโอ้ยดูกิ่งไม้ดิ ไม่ขุดใช่ไหม ล้างนะไม่ขุด ขุดไหมไม่น่าจะขุดโอเค เฮ้ยได้อยู่มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกแต่มันอยู่ในพวกอพาร์ตเมนต์อย่างงี้ อืมเรียบร้อยขูดแล้ว ระวังรถเมล์นะรถเมล์มันเข้ามาตรงนี้นะต้องกลับรถตรงนี้ต้องระวัง ปิดไฟแล้วใช่ไหมปิดไฟแล้ว โอเค ตอนนี้เราอยู่เมืองสกุกอุสนะ ถ้าจะเป็นสำเนียงสวีเดนนั้นก็สกิลอุส เป็นเขตหนึ่งของ Stockholm แล้วกันเอาง่ายๆ แต่มันก็เป็นชื่อหมู่บ้านหรือชื่อเขตอ่ะเออก็เหมือนแบบในใน ในกรุงเทพมันมีเขตหลายเขตอย่างนี้ก็ก็คล้ายๆกันนะ ตอนนี้เรากำลังจะไปฮุดดิงเงี้ยฮุดดิงเงี้ยนี่น่าจะเป็นเมืองนะไม่ใช่เขต แต่มันก็อยู่ข้างๆ Stockholm แหละอยู่แบบก่อน Stockholm นิดนึง ก็ไปตรงนั้นแทน โอเคออกถนนใหญ่ อ่ะ อันนี้เป็น น่าจะเป็นเด็กแคร์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเด็กเออ เป็นสถานที่เด็กอ่ะ <coughs> เขาจะเป็นแบบนี้เขาจะใส่เสื้อให้เด็กแบบนี้นะเพื่อให้รถแบบเห็นอะให้รถแบบ เห็นเวลาเดินอย่างเงี้ยแล้วเขาจะเดินกันเป็นกลุ่มนะส่วนมาก คือที่สวีเดนเขา take care เด็กดีมากนะ แต่แล้วแต่แล้วแต่คนดูแลนะบางคนดูแลก็ไม่ค่อยดี แบบโบเด็กอะไรก็ว่าไปเงี้ย โอเค งั้นเราไปส่งของที่ต่อไปเลยแล้วก็เสร็จกลับไปเอาพ่วงแล้วก็หาห้องน้ำหน่อย ปวดฉี่นะ เรียบร้อยส่งของที่สุดท้ายเสร็จแล้ว กลับไปเอาพ่วงแล้วก็ลงใต้กลับบ้านกัน แต่ไม่รู้เลยจะไปไหนต่อนะ มาอยู่ในเขตหมู่บ้านอย่างนี้ It's ที่ส่งของ ห้องครัวอะไรก็ประมาณนี้นะเขตหมู่บ้านหรือในหมู่บ้านหรืออพาร์ตเมนต์หรือว่าในเมืองที่เขากำลังสร้างอพาร์ตเมนต์ใหม่ก็ว่าไป ก็มีหลายแบบนะ บางที่ก็พ่วงไปได้บางที่ก็พ่วงไปไม่ได้ เอ้ย ไปทางไหนวะนี่ ออกทางไหนได้บ้าง อันนี้ก็โรงเรียน เด็กเด็กเล็ก <coughs> หวังว่าผมคงออกได้นะทางที่ จี พี เอส บอกนี่ผมไม่แน่ใจว่ะ มีรถมาไหมไม่มีรถมาก็ไปได้ เออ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  โอเค ใส่เข็มขัด เขตหมู่บ้านในสวีเดนก็จะเป็นประมาณนี้ มันก็จะมีทางซิกแซกไปมาทางเล็กทางน้อย ดักความเร็วนี่มีเยอะมากนะครับ ในหมู่บ้านดักความเร็วนี่คือแบบ ตั้งกันเป็นว่าเล่นเลย ก็ต้องเข้าใจนะ ถ้าถนนมันตรงๆหน่อยก็อาจจะมี drag race เขาก็ต้องมาตั้งไว้ ใครที่รักรถก็ไม่ต้องขับเร็วแล้ว <laughs> โอเค ตาม จี พี เอส ไปดูดิ มันจะพาเราไปโผล่ที่ไหนวะเนี่ย เขตหมู่บ้านก็ขับประมาณ สามสิบสี่สิบ พอละ ไม่ต้องขับแรง ขับเร็ว เฮ้ยแมว เฮ้ยตัวเล็กๆเองหนูดิ ดูขาดิ <laughs> มาดิ อ้าว น่ารักอ่ะ อยากได้แมวอ่ะ แมวเอามาดีกว่า เอามาดีกว่านะ
ไม่ เราหาเลย
เธอเห็นแมวแล้วเธอจะหาแมวไม่ได้นะ เห็นแมวทีไรก็ก็หาจะซื้อแมวอย่างเดียวเลย เนี่ยดับความเร็ว อึด มีรถมาไหม ไม่มี มีแต่รถบัสออกไปเลย รถบัสวิ่งในเขตหมู่บ้านด้วยป่ะเฮ้ย เท่ป่ะ แมวเราจะเอาขาเล็ก เอาขาสั้น
หนึ่ง อันหนึ่งพันเองนี่
เอาขาสั้น
ก็ช่าง
เราจะเอาขาสั้นไอ้ตัวเมื่อกี้เลย เราจะเอาตัวเมื่อกี้
งั้นก็กลับไปเอาตัวเมื่อกี้แล้วก็เอาขึ้นรถมาสิ
เฮ้ยเป็นของคนอื่นหรือเปล่า อาจจะเป็นแมวเป้าก็ได้ วิ่งเขตหมู่บ้านกันยาวๆแล้ว พ่วงผมอยู่ เมืองที่ชื่อว่าเมืองหรือหมู่บ้านนี่แหละหมู่บ้านแล้วกันเพราะว่ามันมันไม่ใช่เมืองใหญ่อะ ผมจะชอบเรียกพวกเมืองที่เล็กๆอะว่าหมู่บ้านนะ มันอาจจะเป็นเมืองก็ได้ไม่รู้แต่หมู่บ้าน แย่นะ อยู่ออกนอกเซอร์เดเทเลียใครที่รู้จักเซอร์เดเทเลียก็คือเมืองที่ผลิตสแกเนียนั่นเองนะ คนไทยนี่น่าจะรู้จักกันดี เมืองที่ผลิตสแกเนียออกไปนิดนึงก็ถึง ผมทิ้งพ่วงไว้เมื่อคืนอันที่จริงเขาไม่เอาพ่วงจอดหรือให้ใครจอดตรงนั้นหรอกตอนกลางคืนนะก็ไม่เข้าใจนะ มันห้ามจอดระหว่างเที่ยงคืนถึงตีห้า แต่มันให้จอดได้ตอนตีห้าถึงเที่ยงคืนคือแบบ อะไรอ่ะ ปกติต้องจอดตอนกลางคืนไม่ใช่เหรอแบบเวลาคนเลิกงานแล้วไม่มีรถเนี่ย แต่ก็ดีนะแต่ก็ดี จอด เที่ยงคืนถึงตีห้าไม่ได้แต่ตอนเช้าจอดได้อาจจะเป็นเพราะว่าแบบ คนที่มาทำงานเขาจะจอดอะไรงี้ก็ว่าไป อ๋อเรามาโผล่ตรงนี้เองจำได้แล้ว ออก ขวา ดูรถนะ ดูรถกับดูจักรยานแล้วก็ดูคนเดินไม่มีแล้วก็บาย แวะปั๊มตอนนั้นเลยก็ได้จะได้เข้าห้องน้ำ เวลาขับตอนนี้เลยอยู่สองชั่วโมงห้าสิบ น่าจะไปไม่ถึงมันถบหรือมั้ง อันนี้ถนนหกสิบนะก็เหยียบเลย ไฟเขียวแล้วก็ไฟแดงข้างหน้าอันนี้มันตั้งกันซ้อนกันเลยอ่ะแบบ งงอ่ะ เบรกเบรกสิครับรออะไรล่ะครับเบรก ได้มาปั๊มหน่อยแล้วกัน ตอนแรกว่าจะไปเอาพ่วงก่อนแล้วค่อยมาจอดแต่กลัวมันจะไม่มีที่จอดก็เลย แวะมาจอดก่อนแล้วค่อยไปเอาพ่วง ตอนนี้ก็กินขนมปัง ที่สวีเดนเขานิยมกินขนมปังนะขนมปังแล้วก็อันนี้มันคืออะไรนะไอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นพวก กุ้ง ใช่กุ้งมันเป็นกุ้งนะอันนี้จริง เออแล้วก็มันจะมีหลายรสนะแล้วก็อันนี้คือกุ้งแต่เป็น ost นี่ภาษาไทยเรียกว่าชีสอะชีส เชื่อว่าชีสไหม น่าจะชีสมั้ง แล้วก็กุ้งแล้วก็กุ้งครับแล้วก็ขนมปังอันนี้ขนมปังนี่ผมชอบนะมันหวานนะมันกินแล้วมันอิ่มดีแต่กินเยอะๆมันจะเลี่ยน จอดพักอยู่ปั๊ม ก็ได้ของแล้วแหละ ที่จริงแต่ของผมมันมา สี่โมงเย็นเขาบอกอยู่ที่เมืองมั่นทบ จากนี้ไปเมืองมั่นทบก็ เท่าไหร่วะสองชั่วโมง สองชั่วโมง ครึ่งประมาณสองชั่วโมงสิบนาทีประมาณสิบยี่สิบครึ่งนั่นแหละเออ แต่เขาจะมาถึงสี่โมงใช่ไหมก็ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงสิบห้า ก็เลยจอดปั๊มสักนิดกิน อาหารเช้าหรือขนมปังเช้า ไปเอาพวกแล้วก็ลงไปรอเขาประมาณสามชั่วโมง ใช่ไหม เราไปถึงก็ประมาณบ่ายสามก็ สองสามชั่วโมงอะประมาณแล้วก็ขึ้นไป Stockholm อีกนะครับส่งที่เดียวแล้วก็กลับ กลับบ้านอาทิตย์หน้าหยุด ก็นั่นแหละ โอเคไปเอาพ่วงกัน ดูดิว่าเราจะได้ <coughs> เบิร์ดได้ใบสั่งไหม ใบปรับดิไม่ใช่ใบสั่งใบปรับ เพราะว่าเราพ่วงมาทิ้งไว้เมื่อคืนเนี่ยห้ามจอด ยี่สิบสี่ถึงตีห้าห้ามจอดเที่ยงคืนถึงตีห้านั่นเองนะครับผม ดูดิว่าเราจะได้ ใบปรับไหม แต่เมื่อเช้าเพื่อนผมเขาเอาพ่วงผมไปส่งของให้นะเขาบอกว่าไม่มีนะ ถ้าไม่มีมื้อเช้าก็คืออาจจะไม่มีตอนนี้ หรือไม่ก็เขาอาจจะมัดไว้หรือเอาซ่อนไว้ที่ไหนที่หนึ่ง หรือไม่ก็ไม่มีเลย นี่ไงพ่วงเรา น่าจะไม่ได้ ดูดิ ไม่มีโอเคก็ถือว่าโอเคอยู่ แล้วใครมาจอดอะไรไว้ทิ้งไว้ตรงนี้นี่ ใครมาจอดไว้ที่กับรถไว้ <laughs> มันไม่เชิงว่าเป็นที่กับรถหรอก เขามาจอดนอนเหรอหรือ กลับรถกลับรถอึ๊บ นี่ดิ สงสัยเขาแค่จอดเออจอดพักนิดนึง นึกว่าจอดนอน ระวังนะครับ นี่มันคนที่ วันนั้นนี่เราเจอที่ไหนนะเธอ เนี่ยรถคันเนี้ย ที่เขามาจอดข้างๆเราที่มันถบเออน่าจะมันถบ
Manto.
ใช่ โอเคกลับรถเขาจอดอย่างนั้นได้นะ มันที่จริงตรงนี้ไม่ใช่ที่กลับรถหรอกมันไม่มีป้ายนะว่าเป็นที่กลับรถแต่เขาจอดอย่างนั้น ถ้าเกิดมีใครมาแล้วกลับรถดีนะผมมากลับไว้เมื่อคืนละ นี่ครับพ่วงผมฮะ ปึ๊บ เปิดกล้องหน่อยจะได้ถอยถูก เมื่อเช้าเพื่อนผมคนนึงเข้ามาไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนหรอกเขาเป็นบริษัทที่ขับให้บริษัทผมนี่แหละแต่เขามาช่วยผมส่งของนะเอาคือเอาพ่วงไป ส่งให้ ก็คือตอนนี้ว่างพ่วงผมว่างแล้วไม่มีอะไรของอะไรก็ไม่มี ถ่ายกล้องนะกล้องเอากล้องถ่ายกล้อง กล้องหลังรถ อันนี้สะดวกมากเลยนะครับ เนี่ยมันจะเห็นว่าเราถอยตรงที่เสียบพ่วงอย่างนะค่อยๆถอยนะ ปั๊บนี่คือตรงแล้วนะครับแล้วก็เสียบเลยนะครับ ปึ๊บล็อก เรียบร้อย ปั๊บเบรกมือดึงเบรกมือไว้อย่าลืมเบรกมือนะ เดินดูรอบๆรถหน่อยนะว่ามีอะไรไหม เอ้า เขาเอากระดาษ ไปรอนี่ ไม่มีอะไรนะโอเค ใส่เสื้อแขนสั้นมา หนาว เอ้ากระดาษ <laughs> เขาลืมเขาลืมให้ให้คนเอ่อที่เขาไปส่งของเขียนกระดาษให้แน่เลยเขามีแต่แฟ้มให้ เดี๋ยวต้องโทรไปถามเขาละ อันนี้ก็ได้พ่วงแล้ว กลับลงไปมั่นทบเพื่อจะไปรอ ของจากเพื่อนเรานะ สี่โมงเย็นใช่ไหมสี่โมงก็เอาของเปลี่ยนตู้เสร็จก็สี่โมงครึ่งก็ขึ้นมา Stockholm อีกรอบ สามชั่วโมงสี่ชั่วโมง สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงก็ประมาณ สี่โมงครึ่งก็ สองทุ่มกว่าๆแต่เราจะส่งของเก้าโมงเช้าพรุ่งนี้ก็ไม่เป็นไรนะ ไม่รีบนะไม่รีบ ตอนนี้ก็มาถึงมันท็อปแล้ว นี่เป็น ร้านซื้อของนะครับ มาจอดตรงนี้ก็ซื้อของได้แล้วก็ไปกินข้าวได้ก็แล้วแต่เลย ตอนนี้จอดรอเพื่อน อันนี้เป็นที่จอดรถบรรทุกใหญ่นะครับ อันนั้นก็เพื่อนเราเข้ามารอของเหมือนกันนะครับ เจ้าของมาเปลี่ยนที่นี่เพราะว่าดูพื้นที่นะครับ พื้นที่โคตรกว้างเลย ก็ถอดตู้ถอดพ่วงไว้อย่างนี้เลยนะ แล้วก็พอเข้ามาจะได้ถอยเสียบ แล้วก็เปลี่ยนตู้เรียบร้อย ไม่ต้องเสียเวลามาทำพวกนี้อีก ทำตอนนี้เสร็จเลยเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะมาโชว์ระบบเอ่อล็อกหน่อยแล้วกันนะ ไหนๆก็ถอดตู้ออกให้หมดละ ระบบล็อกจะเป็นแบบล็อกคอนเทนเนอร์นะครับ แบบนี้นะ เวลาล็อกก็อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็ดันขึ้นดันลงตรงนี้ จับขึ้นแล้วก็ดัน ไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับเลยไม่กล้าจับมาก ระบบล็อกมันก็จะ เนี่ย มันจะจะมาติดตรงเนี้ย ไม่รู้ว่ามันล็อกแน่นขนาดไหนนะ ไม่ได้อ่านเหมือนกันว่ามันล็อกได้ขนาดไหน อันนี้ก็ทาง เอ ดับเบิลยู นะครับ เอาไว้ทำความสะอาด ไอเสียนะครับ แล้วก็ถังน้ำมันขนาด เท่าที่เติมมาน่าจะประมาณหกร้อยลิตรมั้ง หกร้อยหรือ ไม่รู้อะระหว่างระหว่างสี่ร้อยถึงหกร้อยเนี่ยประมาณนี้ อันนี้ก็กล่องทรายนะครับ ใครที่ไม่ไม่เคยเห็นนะ ที่เมืองไทยน่าจะไม่มีแหละ เพราะว่ามันไม่มีหิมะ ระบบกล่องทราย ว่าง เวลากดปุ่มอันนี้ก็จะหมุนๆแล้วทรายก็จะออกมา มาวางใต้ล้อพอดีครับ ล้อก็จะเป็นล้อแบบนี้ สองล้อคู่หลัง แล้วก็จะมีลิฟต์นะครับ อันนี้ ขึ้นลงนะครับ พอเรามีตู้ใช่ไหม เราก็จะเอาของลง เอาลิฟต์ลง เพื่อจะเอาขึ้นเอาลง เอาของขึ้นของลง เวลาเราไปส่งของก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลายกลงเองนะครับ ก็เอาลงให้เขา ให้เขาไป ยกเข้าทีหลัง เราก็ไม่ต้องเสียเวลารอตรงนั้น อันนี้คือ dolly นะครับ เนี่ย มันจะมี ฐาน เขาเรียกว่าอะไรอะ จานเหรอ จานต่อเทรลเลอร์อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ปลดล็อกไว้ เวลาเข้ามาก็ จะได้ต่อพ่วงเลยนะครับ เลอะเลยนะครับ อันนี้เป็น dolly ของ วี เอ เค นะครับ แว็ก ต่อพ่วง นี่ถอดพ่วงเสร็จสับเรียบร้อย อันนี้ก็เทรลเลอร์เก่าแล้ว เทรลเลอร์ใหม่เพิ่งซื้อมา บางคนก็ได้ใช้ไปแล้ว บางคนก็ยังไม่ได้ใช้นะครับ ก็แล้วแต่ นี่ก็ตู้ใส่ของนิดๆหน่อยๆ อันนี้ตู้ เอ้ยไม่ใช่กล่อง <laughs> กล่องปลดเบรกลม เบรกลมอะไรล่ะ ปลดพ่วง ระบบพ่วงของสวีเดนเขาใช้เป็น วี บี จี นะครับ ใครรู้จักเนี่ย ระบบ วี บี จี มีใครรู้จักไหมนะครับ ยุโรปนี่น่าจะดังอยู่ บี บี จี เนี่ย บี บี จี เห็นไหมเออ บี บี จี อันนี้ก็ sand sandbox กล่องทราย แล้วก็กล่องเก็บของใหญ่ แล้วก็กล่องเก็บเอ่อ hand pallet นะครับ ผมไปถามมาที่ไทยบอกว่ามีนะครับ มี hand pallet แล้วมันมีกล่องเก็บเฉพาะมันด้วยนะ เอามาใส่เพื่อเวลาเราใช้ใช้ของเต็มตู้ เราก็เอามาเก็บตรงนี้ อันนี้ก็สายไฟติดกับตู้นะครับให้มีไฟในตู้ อันนี้ที่ไทยไม่รู้ว่ามีไหมนะครับ แต่ถ้าไม่มีควรจะมีนะ มันเป็น parking cooler ก็คือแอร์เวลาเราจอด จะมีแอร์เย็นนะครับ นี่เป็นไง พอไม่มีตู้แล้วมันดู มันดูแบบแปลกๆนะ โอเค ตอนนี้ก็รอเพื่อนมานะครับ จะได้คนเปลี่ยนตู้กับเทเลอร์
ได้ยินเสียงคนเตะไฟเนี้ยล้ม
ไม่รู้ว่าอีกนานไหมเขาขึ้นมา เขาว่าสี่โมง สี่โมงห้าโมง
ก็ผมเห็นนะอย่างแรก
เราต้องรอเขามาแล้ว
มันมืด